เอาละครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่เกม Fishing Planet นะครับ และวันนี้เราจะไปทำภารกิจสุดท้ายของ Potion of Summoning นะครับผม คือเราได้รวบรวมทุกอย่างมาหมดแล้วนะครับ ทั้งต้นแมนเดรกนะ ทั้งลูกลูกตาปลาอยู่ในที่ในอยู่ในโหลดองนะครับ ทั้ง bluegill skeleton เอ่อทั้งอะไรสักอย่างเขียวๆของออกกานะครับ แล้วก็เหงือกปลา แล้วก็ครีบของปลาแวมไพร์ นะครับ แล้วก็ Ghost Essence Ghost Essence นี่คืออะไรวะ อ๋อวิญญาณของปลาปลาไพ่ทั้งหมดนะครับ เขาให้เราไปที่ซานจอควิน ซานโจควินอยู่ไหนวะอ๋อ หาแบบไม่เจอแล้ว โอเคไปกัน โอเคพอเรามาที่เกาะตรงนี้เนี่ยที่ซานโจควินนะครับ เราจะเจอหม้อปรุงยา แล้วเรากด E เพื่อเอาทุกอย่างลงไปใส่หม้อต้มนะครับ ทุกอย่างที่เรารวบรวมมาแล้วนะ ปุ๊บ เสร็จปุ๊บเราจะได้สายเอ็นอันนี้มาโอเคพอเราได้สายเอ็นนะครับเรากดรับไปเลย แล้วภารกิจ Frankenfish Hunt ก็มานะครับเขาให้ใช้อ่า Slimy Crank นะ การตีอย่าปลอมใช่ไหม เขาบังคับให้ใช้เอ็นนั่นด้วยหรือเปล่าเอ่ย นี่ vein line นะครับเป็นเหมือนเออเป็นเหมือนหลอดเลือดนะอุ้ย ใส่ได้ยาวจังผูเขาให้มาเป็นพันเมตรเลยเหรอ เป็นหลอดเลือดนะครับมี test บอกไหมเอ่ย อุ้ย test สิบสามกิโลเองพี่น้อง เดี๋ยวเขาใช้เป็น Slimy Crank นะครับ โอเคเราจะตีแถวนี้ดูครับเราใส่คันโหดไปปรับเบรกรอเลยอะเบรกเบอร์สองพอ เฮ้ยมีเสียงคำรามด้วยที่เข้าแล้วครับ อู้แล้วเบรกเบอร์สอง โอ้โห ปลากี่โลอะ แล้วน้ำเอ่อน้ำทะเลสาบก็กลายเป็นสีแดงไปแล้วครับเป็นเลือด น่าจะออกมาจากหม้อปรุงยาเมื่อกี้ มันเป็นแฟงเอ่ออุ้ยเมื่อกี้เห็นขึ้นอยู่มันเป็น Frankenfish ใช่ไหม Frankenfish ก็อารมณ์แบบแฟรงเกนสไตน์ อารมณ์แบบปลาตัดต่อพันธุกรรม จับปลาหลายๆอย่างจับเขาเรียกอะไรนะ จับส่วนสำคัญของปลาหลายๆชนิดมารวมกันเป็นปลาตัวเดียว ปลาตัดต่อ ตัดต่อหรือตัดแปะวะเนี่ย มาแล้วครับทุกคนมาแล้ว บางทีเบ็ดก็ดีเกินไป เบ็ดกระลอกดีเกินไปก็เลยใช้งานเอ็นหนักไปหน่อย หรือว่าเอ็นมันห่วยวะ โอ้ไปอีกแล้ว มาสิบเมตรแล้วครับทุกคน เหมือนจะหมดแรงแล้วปะ ไอปลาบ้าไอปลา ไอปลาพิการ ดูปากมันเหมือนปากแซลมอนอะหางมันเหมือนหางปลาฉลาม <laughs> คีบมันเห็นแวบๆเหมือนวอลอายเลยทุกคน ไอปลาปลาติดบั๊ก ไอปลาไม่สมบูรณ์ ปลาพิการ นี่ไงมาแล้ว อุ้ยสามสิบสามกิโลถ้วน ดูดูดูมีรอยเย็บเห็นไหม ลูตามันมีรอยเย็บปะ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  โอ้ยมีเสียงคำรามด้วยโอ้โหดูตัวดิ คีบหลังเป็นเออ เป็นเหมือนวอลอายอ่ะ หัวปากนี่เป็นไอ้นั่น เขาเรียกอะไรนะ แซลมอน หางนี่เป็นหางฉลาม <laughs> หลายชนิดเหลือเกิน โอเคแล้วเราก็จะได้เป็นเรือคายักมาใช่ไหม โอเคครับภารกิจก็มีเท่านี้นะครับสำหรับเอ่อชื่อภารกิจเราวะนะ Potion Summoning ภารกิจเรือคายักนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ